เอายังว่าเศร้าอีก โอ้ ที่แรกก็นึกว่าแต่เพิ่นเล่นครับ มาได้แท้เพิ่นล้างอันนี้ครับ ล้างผ้าเน็ตครับ ล้างขี้ฝุ่นขี้ฝอยออก เห็นบ่เนี่ย ผ้าเน็ตนี่ ขี้ฝุ่นหลายครับ
เอาเงินมาให้นำเด้อ
เพิ่นล้างออกนี่
กันได้เงินน่ะ
เออเบียร์แล้ว
เออ อยู่อยู่ตายนี่จากกันพุ่นละคือ
เอาบาปเขาแท้
เออ
นะครับโอ้ โอ้เพิ่นล้างมาได้จักหลังล่ะหนึ่งสองสามสี่ หลังที่ห้าแล้วครับเพิ่นล้างมาเนี่ย หลังแรกหลังสองกะ ขาวสะอาดครับ หลังสามหลังสี่เริ่มขี้คร้านแล้วครับเริ่มปวดข้อแล้ว <laughs> ออกแน่บ่ออกแน่ก็เอาโลด <laughs> เออ
หลังเนี่ยมันเก่า
หลังมันเก่าเพิ่นว่า
ป่าเก่า
เฮ้ยบ่แม่นดอก
เก่าคือคน
มันปวดเอ็นงอนนี่ล่ะนะ
หัว
อืม
คนก็ห่างแล้วเนาะ
มื้ออื่นเช้ามามัน ข้อตกหมอนพุ่นแล้ว อ้อได้งานสบายแล้วยืนอยู่ห่มอยู่ไงนี่ล่ะ
หันหน้าใส่กล้องเนาะยิ้มเนาะ
อ่าอายก็รอเนาะ
มันก็รอเนาะเนี่ย
โอ้ยบ่ตามแผนเลย โอ้ยยาวไปฮอดพุ่นครับ เอาไปล้างให้หนังผ้ายางน่ะ โอ้ เด็กล้างรถเก่าครับ
โอ้ในการมีคนจับพยาง
อืม
อ่าได้งานดีพะ งานเจ้าของงานงานอยู่เทิงหลังคาพู้น
เนี่ยเจ้าของบ่
ฮ้อนก็ฮ้อน
ท่านถูกของมือเลยป่ะ
โอ้ยว่าไปไส
อืม
เล่นน้ำเย็นสบาย นึกว่าขึ้นไปสีดอยู่เทิงพู้น
มาล้างมือ
ไหนไหน
เย็นวะ เย็นวะ
อืม
โอ้ ว่ามันฝนตกบัดนี้